สวัสดีครับ มื้อนี้เสาร์วันอาทิตย์ที่สองสิงหาคมสองห้าหกสามครับ ชายหาดหัวหินครับมื้อนี้ ฝนตกครับ ฝนตกรินตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ แต่ลมบ่ค่อยแรงครับ ฝนก็ตกครับ แต่ว่าตกบ่แรงดอก ตกรินๆ ตกพอรำคาญนะครับ เลยก็เงียบ อากาศดีครับมื้อนี้ เพราะว่าฝนมันตก แดดก็เลยบ่ร้อนครับ พี่น้อง มืดมืดครึมครึมฝนตก ครับ ตกตั้งแต่ตีหนึ่งครับเมื่อคืน อยู่ไสก็บ่ได้ ตกพอรำคาญ ครับตกอยู่ ทะเลก็คลื่นบ่แรงครับมื้อนี้ ยินข่าวกรมอุตุประกาศด้วยว่ามีพายุพายุเข้า แต่เมื่อคืนลมโอ้ยสุดยอดเลยลมเมื่อคืนนี่ แต่ฝนบ่แรงดอก ฝนก็ตกส่ำนี้ตั้งแต่ตีหนึ่งแต่ตีหนึ่งเมื่อคืนลมแรงคัก ลมเป็นตาย้าน แต่เช้ามาเพิ่นบ่มีลมเลยครับ มีลมว่อยๆ แต่ว่าฝนตกรินอยู่เดี๋ยวนี้ เอาแค่นี้ก่อนนะครับเด้อพี่น้อง อากาศฝนตก เดี๋ยวบ่สำบาย เดี๋ยวก็ดูแลสุขภาพตัวเองเด้อครับเด้อช่วงนี้มันช่วงฝนช่วงพายุเข้า พ่อแม่พี่น้องทางบ้านก็ได้ เดี๋ยวก็ดูแลตัวเองครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ